สวัสดีครับ พบกับครูกอล์ฟเด้อจ้าสำหรับในคลิปนี้ครับครูกอล์ฟก็จะมานำเสนอครับในส่วนของการขอมีวิทยฐานะเกณฑ์ใหม่ครับ ซึ่งคลิปนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของว่าใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบจากการมีวิทยฐานะแนวใหม่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับใครที่ได้รับบรรจุแต่งตั้งนะครับเป็นครูผู้ช่วยเนาะ ก่อนปี นะครับ60นะครับก็จะใช้ว17เนาะหลังจากกรกฎาคมปี 60 ก็จะใช้ว21จนมาถึงปัจจุบันนี้ครับปี 2564 นะครับทางกคศนะครับก็ได้ กำหนดนะครับ การขอมีวิทยฐานะนะครับเกณฑ์ใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าใครจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบกับการขอมีวิทยฐานะ เกณฑ์ใหม่ในครั้งนี้ครับ ดูจากสไลด์นะครับเดี๋ยวครูก๊อฟจะแบ่ง กลุ่มออกเป็น3กลุ่มนะครับกลุ่มครูเนาะอันนี้จะพูดถึงแค่เฉพาะข้าราชการครูเท่านั้นนะครับ <coughs> ขออภัยครับในกลุ่มที่1นะครับคุณครูครับ กลุ่มที่1ก็คือกลุ่มผู้ที่จะ บรรจุแต่งตั้งในปี 2568 นะครับตรงนี้ขอกำหนดไว้กลุ่มที่1เป็นกรอบสีเหลืองนะครับ นะบรรจุในปี 2568 นะครับก็จะ ประเมินอย่างเข้ม นะถ้าบรรจุในปีนี้ก็จะเป็น 3 เดือนต่อ1ครั้งนะครับรอบครูผู้ช่วยจะต้องประเมินอย่างเข้ม 8 ครั้งเลยทีเดียวนะแต่อยู่ในห้วงระยะเวลา2 ปี ก็จะผ่านครูผู้ช่วยนะครับดำรงตำแหน่งครูครับหรือว่าครูคศ1นะฮะตรงนี้นะครับในปี 2560 ครับ นี่นะฮะครูคศ1ครับ ในปี 2560 ทีนี้ถ้าเราพูดถึง ก่อนหน้านั้นนะครับในว21 หรือว17 ถ้าเราจะเลือกใช้นะครับ เอาว17 ก่อนครับคุณครูครับถ้าคุณครูเลือกใช้ว17 แล้วคุณครูจบในระดับชั้นปริญญาตรี คุณครูจะต้อง มีอายุนะครับ ดำรงตำแหน่งครูเนี่ยถึง6 ปีด้วยกันนะครับดังนั้นคุณครูจะมาขอเลื่อนวิทยฐานะเป็นครูคศได้ในปี 2566 นี้ครับ นะตรงนี้จะครบ6 ปีนะครับเพื่อเลื่อนเป็นคศ2ในปี 2566 แต่ถ้าคุณครูนะครับเรียนจบในระดับชั้นปริญญาโทครับ ซึ่งเป็นสายการสอนประจำสายของตัวเองนะซึ่งไม่ใช่สายบริหารนะครับคุณครูจะไปเรียนปริญญาโทบริหารการศึกษาและจะเอามาใช้ในตรงนี้ไม่สามารถดำเนินการได้ ต้องจบสายตรงเท่านั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นครูก๊อฟนะครับ เป็นครูสอนสังคมศึกษาเนาะครูก๊อฟจะต้องเรียนปริญญาโทด้านการสอนสังคมศึกษา นะครับคุณครูถึงจะมาครูก๊อฟถึงจะมาขอเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูคศ2ได้ในปี 2564 ครับ ในปี 2564 ซึ่ง ถ้าเป็นว21 นะครับซึ่งถ้าเป็นว21 เราจะต้องมีอายุ ถึง 5 ปี ไม่จำเป็นจะต้องจบป.โทนะครับหรือปริญญาโทหรือปริญญาตรีนะครับก็สามารถขอได้เลยนะครับแต่จะขอในช่วงระหว่างปี 2564 ถึง 2565 ครับ ถ้าตามกฎตามเกณฑ์แล้วคือ 5 ปีนะครับก็ต้องปี 2565 แต่ครับ แต่ถ้าเป็นเกณฑ์ใหม่ตรงนี้นะครับเนี่ยที่ครูก๊อฟทำไว้เกณฑ์ใหม่ตรงนี้นะครับจะมีอายุรอบในการประเมินเลื่อนวิทยฐานะเนี่ยเพียงแค่ 4 ปีเท่านั้น เพียงแค่ 4 ปีดังนั้นนะครับครูที่บรรจุเป็นคุณครูนะครับหรือข้าราชการครูในตำแหน่งครูผู้ช่วยนะสามารถเลื่อนขอวิทยฐานะเป็นครูคศ2ได้ในปี 2564 เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะ เอาละครับไปดูในกลุ่มที่ 2 ต่อนะครับเดี๋ยวค้างไว้ตรงนี้ก่อนเนาะกลุ่มที่ 2 ครับให้กรอบเป็นสีม่วงนะคุณครูครับดูเลยนะครับ คุณครูที่บรรจุแต่งตั้งนะครับในปี 2569 ครับ ในปี 2569 คุณครูนะครับจะผ่านครูผู้ช่วยในปี 2561 ครับดำรงตำแหน่งครูคศ1ซึ่งยังไม่มีวิทยาฐานะ แล้วถ้าใช้ว17ครับคุณครูจะต้องยื่นขอในปี 2500 นี่นะครับ67ครับ ระยะเวลา 6 ปีเช่นเดียวกันครับแต่ถ้าคุณครูเรียนจบปริญญาโทครับคุณครูจะสามารถยื่นได้ในปีนี้ครับ 2565 แต่ถ้าเป็นว21ครับคุณครูจะต้องรอถึง 5 ปีในปี 2566 ครับอยู่ตรงนี้นะครับว21ซึ่งจะอยู่ในช่วงเขาเรียกว่าปี 2565 ย่างเข้าปี 2566 นะครับประมาณนี้นะครับนี่คือช่วงปีก็คือย่างเข้าปีที่ 5 ของเรานะครับสามารถยื่นขอได้ทันที ดังนั้นครับว21นะครับก็จะยื่นขอได้ในปี 66 ส่วนว17 ก็จะยื่นขอในปี 2567 แต่ถ้าคุณครูจบปริญญาโทคุณครูก็สามารถ ยื่นนะครับว17นะฮะยื่นในปี 2565 ได้เลย นะครับเอาละครับยังอยู่นะครับตรงนี้กาไว้อีกครับ สีแดงๆตรงนี้เนาะกาดอกจันไว้อีกครับ ส่วนคุณครูที่บรรจุแต่งตั้งในปี 2560 ครับ จะใช้ว17 ไม่ได้แล้วนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมนะฮะของปี 2560 ที่มีการประกาศให้คุณครูที่บรรจุแต่งตั้งในเดือนนั้นเป็นต้นมานะครับจะต้องประเมินนะครับเพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะนะครับ เป็นว21นะครับจะใช้ว17ไม่ได้ นะจะใช้ว17ไม่ได้ครับดังนั้น ในส่วนของตรงนี้นะครับกลุ่มที่3เนี่ยนะครับ คุณครูจะต้อง นะครับบรรจุมาแล้ว2ปีครับคุณครูครูบวก2เอาละครับอันที่1ครับครูบวก2นะครับไม่รู้ว่าบรรจุปีไหนแหละตั้งแต่ปี2560เป็นต้นมาครับจนถึงปัจจุบันนี้นะคุณครูบวก2ครับบวก2อะไรครับคือบวก2ปีก็จะดำรงตำแหน่งครูคศ1ครับ นะครับต่อไปครับตรงนี้คือว21นะครับ ซึ่งเป็นเกณฑ์ใหม่นะฮะทำไมถึงต้องบอกว่าเป็นว21อยู่นะครับเพราะเนื่องจากว่าสามารถใช้ประเมินได้ นะครับยังสามารถใช้ประเมินได้อยู่นะครับเดี๋ยวค่อยบอกว่าจะสิ้นสุดวันไหนเนาะ ทีนี้ครับ ถ้าเราใช้ว17ครับ ถ้าเราใช้ว17เราจะต้องบวกเพิ่มไปอีก6ปีครับสมมุติตั้งครูก๊อฟตั้งไว้ที่ปี2560นะครับ นะ จะต้อง มาจนถึงตรงนี้นะครับ2ปีเนี่ยแสดงว่าครูผ่านครูผู้ช่วยตรงนี้นะครับในปี2562ครับนี่คือเป็นคศ1บวกไปอีก6ปีครับก็จะเป็นปี2500นะครับยาวมาตรงนี้นะครับปี2568ครับถ้าจบปริญญาตรีนะครับแต่ถ้าจบปริญญาโทครับบวก4ปีครับตรงนี้ฮะบวก4ปีก็จะเป็น2566ครับ2566อยู่ช่วงระหว่างกลางตรงนี้นะครับ2566แต่ถ้าเป็นว21ครับ จะเป็น5ปีครับคุณครูจะขอได้นะครับไม่ว่าจะจบปริญญาโทหรือปริญญาตรีนะครับก็จะต้องขอในปี2567ซึ่งอยู่ในห้วงของตรงนี้นะครับ การดอกจันไว้เลยนะครับอยู่ในห้วงของตรงนี้แล้วตรงนี้ครับที่ครูก๊อฟให้สูตรไปก็คือนะครับว21ก็คือครูบวก4ปีตรงนี้ครับมันคือเกณฑ์ใหม่ครับที่ครูก๊อฟกาดอกจันไว้ทั้งหมดนี่คือเกณฑ์ใหม่ ไม่ทราบว่าครูแต่ละท่านเนี่ยผ่าน ครูผู้ช่วยในปีไหนนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีกลุ่มที่1กลุ่มที่2เนี่ย นะครับปีที่ผ่านชัดเจนครับแต่ตั้งแต่กลุ่มที่3เนี่ยนะครับคือไม่ทราบว่าครูแต่ละท่านบรรจุในปีไหนเนาะนะครับถ้า ในกรณีนี้นะครับคลิปนี้ครูก็ขออนุญาตในปี 2560 นะครับแล้วครูค่อยบวกออกไปเรื่อยๆนะครับ ในปี 2560 เนี่ยครูจะผ่านครูผู้ช่วยในปี 2562 ดังนั้นครับปี 2562 ตรงนี้ ขอเป็นเกณฑ์ใหม่ด้านล่างนะครับ 2562 เนี่ยบวกไปอีก 4 ปีครับนี่คือเกณฑ์ใหม่จะเท่ากับ 2566 ครับ นี่คือเกณฑ์ใหม่นะครับคุณครูจะขอยื่นวิทยาฐานะเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะขึ้นเป็นคศ2ได้ในปี 2566 คำถามในโลกโซเชียลครับนะไม่ว่าจะเป็นเพจ ต่างๆนะครับต้องไม่ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับขออภัยด้วยนะครับเอ่ยนามไม่ได้เนาะนะครับในเพจต่างๆนะครับรวมไปถึงในกระทู้ของทางกกสเองนะครับนะก็มีการสอบถามกันนะครับหรือวงในวงจรครูนะครับวงครูกันเองวงการศึกษาก็มีการสอบถามว่าเอ้ยแล้วถ้าอย่างเงี้ยคนที่บรรจุใหม่นะครับก็จะต้อง ได้เปรียบสิคะได้เปรียบสิครับเพราะเนื่องจากว่า ได้ผ่านครูผู้ช่วยแล้วนะครับก็สามารถที่จะ ขอวิทยาฐานะเหลือเวลาเพียงแค่4ปีเอง นะครับอันนี้ขออนุญาตเปรียบเทียบกับปริญญาตรีก่อนนะครับถ้าเป็นว17ต้อง6ปีเชียวแน่แสดงว่าขาดทุนถึง2ปี นะครับหรือถ้าเป็นว21ตั้ง5ปีแสดงว่าขาดทุนไป1ปี นะครับต้องใช้คำว่าขาดทุนเลยนะครับ แต่ที่จริงแล้วไม่เป็นอย่างนั้นครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับครูก๊อฟยืนยันไว้ตรงนี้เลยนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับเพราะอะไรครับเพราะอะไร เพราะคุณครูที่บรรจุก่อนหน้านั้น นะครับก็ มุ่งที่จะพัฒนาผลงานทางด้านวิชาการของตัวเอง นะครับไม่ว่าจะเป็นว17หรือว21นะครับ คงจะมีการเก็บข้อมูลหรือมีการประเมินมาในเบื้องต้นแล้วนะครับดังนั้น ไม่มี การล้มล้างหรือว่ายกเลิกนะครับในผลงานที่ประเมินไปก่อนหน้านี้นะครับเวลาก็ไม่เสียไปนะครับนับต่อเนื่องได้เลย นะครับนับต่อเนื่องได้เลยอย่างไรครับอย่างไรนะครับคุณครูครับ ดูนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ นะครับตอนนี้ ปี 2564 นะครับ คุณครูที่บรรจุในปี 2558 เนี่ยคุณครูจะผ่านครูผู้ช่วยในปี 2560 ใช่ไหมครับ คุณครู ถ้าเป็นว17 ก็คือปี 2566 นะครับ แล้วถ้าเป็นว21 ปี 2565 นี่คือครูจะต้องยื่นขอวิทยาฐานะหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะ นะครับแต่ครับ คุณครูสามารถยื่นขอได้ในปี 2564 ครับโดยกระทำอย่างไรครับโดยกระทำอย่างไร ผลงานนะครับที่เก็บไปจะไม่เสียไปนะครับโดยคุณครูจะต้องนำผลงานด้านที่3ครับผลงานด้านที่3ส่วนที่1มาทดแทนคะแนน PA ตัวใหญ่ๆเลยครับ มาทดแทนคะแนน PA หรือผล PA ได้แล้วมาบวกกับ PA ณ ปัจจุบันที่จะยื่นขอ มาบวกกับคะแนน PA ในปัจจุบัน นะครับที่จะยื่นขอในปี 2564 อันนี้พูดถึงในกลุ่มที่1อยู่นะครับกลุ่มที่2ก็บวกเพิ่มไปอีก1ปีเนาะเพราะว่าห่างกันไปแค่1ปีเองนะครับ ก็จะมา บวกเพิ่มกับ PA ที่เป็นคะแนนในปีที่ยื่นขอ นะครับ นี่ก็คือ ที่เราจะต้องดำเนินการยื่นขอในห้วงรอบปีนะครับซึ่งจะยื่นได้ในหลังวันที่30กันยาปี 2564 แสดงว่าก่อนวันที่30กันยายน 2564 เนี่ย คุณครูที่ประเมินในว17หรือว21ที่เก็บผลงานมาแล้วนะครับสามารถนำคะแนนตรงนี้มา เป็นคะแนน PA ได้ต้องเอาด้านที่3ส่วนที่1มาทดแทนแล้วก็มาบวกกับคะแนน PA ณ ปัจจุบันซึ่งคุณครูจะต้องทำการประเมินวิทยาฐานะเกณฑ์ใหม่โดยเป็นการประเมินแบบ PA ครับเป็นผล PA นะในปี 2564 คุณครูไม่เสียเปรียบครับไม่เสียเปรียบแล้วไม่เสียดายเวลานะครับแล้วก็ไม่เสียหายกับผลงานที่เก็บมาด้วยดังนั้นคุณครูแต่ละท่านที่บรรจุในปีใดก็ตามแต่ครูก๊อฟยืนยันไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าไม่เสียเปรียบครับ ปี 2559 ครับที่บรรจุแต่งตั้งคุณครูก็จะยื่นได้ในปี 2565 ครับที่ครูก๊อฟกาดอกจันไว้ตรงนี้ นะครับส่วนปี 2560 จะเป็นว21 แล้วนะครับ ก็จะไม่ขาดทุน 1 ปี นะก็สามารถเก็บนะครับผลงานด้านที่ 3 ส่วนที่ 1 มาทดแทนเป็นคะแนน PA นะครับเป็นผล PA แล้วก็มาบวกกับ PA ในปีที่ยื่นขอก็คือ นะครับได้ดำรงตำแหน่งครูครบ 4 ปีเมื่อไหร่ปั๊บขอยื่นทันทีนะครับ แล้ว สามารถกระทำได้เพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับคุณครูครับ นะฮะคาดว่าน่าจะทำได้เพียงแค่ 1 ครั้งนี่คือคะแนน PA ที่เอาว17 และว21 เข้ามาใช้ได้ นะครับสามารถทำได้ 1 ครั้ง นะแล้วก็หลังจากวันที่ 30 กันยายน 2564 เป็นต้นไปจะทำ PA ทั้งหมดครับตรงนี้นะครับ นะคุณครูทุกท่านจะต้องทำคะแนน PA ทั้งหมด นะครับเข้าใจตามนี้นะครับไม่มีคุณครูท่านใดได้เปรียบเสียเปรียบครับไม่ต้องดราม่ากันในโลกโซเชียลนะครับคุณครูครับอันนี้ครูก็ขอยืนยันการันตีนะเพราะเนื่องจากว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในกกสนะฮะก็ได้เล็งเห็นถึงข้อได้เปรียบเสียเปรียบตรงนี้มาเป็นที่เรียบร้อย นะครับก็เรา ไว้วางใจใน ศักยภาพของระบบราชการไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านหัวเรือใหญ่ก็คือทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับท่านก็เล็งเห็นตรงนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณครูไม่ต้อง น้อยอกน้อยใจนะครับสำหรับครูที่บรรจุก่อนนะฮะดังนั้น ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าไม่มีข้อได้เปรียบเสียเปรียบแค่คุณครูเอาผลงานด้านที่ 3 ส่วนที่ 1 มาทดแทนเท่านั้นเองนะครับส่วนคุณครูในปีอื่นก็ลดหลั่นตามปีไปนะครับบวกเพิ่มตามปีไป นะฮะแต่อย่างไรก็ตามแต่ครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่คุณครูจะต้องประเมินนะครับให้ผ่าน นะครับถึง 3 รอบนะถึง 3 ครั้งพูดง่ายๆครับผ่านเกณฑ์ 3 รอบ 3 ครั้งใน 1 รอบของการเลื่อนวิทยาฐานะก็คือ 4 ปี นะครับในรอบเลื่อนวิทยาฐานะ 4 ปีนั้นจะต้องผ่านถึง 3 ครั้ง นะแต่ถ้าคุณครูที่เป็นว17ว21ก็คือเอาคะแนนนี้มาทบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องมาประเมิน PA ณ ปัจจุบันตอนนั้นให้ผ่านเช่นเดียวกันนะครับสรุปได้ง่ายอีกครั้งหนึ่งครับย้ำเลยครับย้ำนะตรงนี้เลยเด้อจ้าเด้อ นะครับบ่ต้องเครียดบ่ต้องซีเรียสนะครับอย่าดราม่ากันครับทุกครูทุกท่าน นะครับไม่ว่าจะบรรจุปีไหนก็จะไม่ได้เปรียบและก็จะไม่เสียเปรียบทุกคนเท่าเทียมกันนั่นเองครับ
ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับครูก๊อฟด้วยเด้อจ้า